ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เวลาที่ใครคนหนึ่งจะพูดความจริงนะเขาบอกความจริงทำให้ตาย ทำให้คนที่พูดตาย ทั้งนี้ก็เพราะสังคมนั้นคือสังคมที่เลว ที่ไม่อยากฟังความจริง แต่ถ้าพูดโกหกนี่ชอบ แต่ถ้าพูดความจริงแล้วคนที่พูดความจริงนั้นต้องตายเนี่ย ก็แสดงว่าสังคมนั้นยังไม่สมบูรณ์ยังไม่ดีพอ ถ้าเป็นสังคมที่ดีนั้นจะต้องบอกว่าใครพูดอะไรก็มา พูดแล้วเราก็จะไปพิจารณาดูว่ามันถูกต้องหรือไม่ แต่ถ้าเป็นสังคมที่เลวก็จะบอกว่าถ้าพูดผิดใจเมื่อไหร่แล้ว คนนั้นต้องตาย เราก็ดูที่ว่าในสังคมของเรา มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันผิดปกติ ไปขึ้นศาลกลับมาถูกฆ่าตายเพราะว่าไปพูดความจริง บางทีก็คอมเมนต์กัน ขับรถไป ใครที่ ไปทำผิดอะไรนิดหน่อยเนี่ย ก็ต้องพยายาม ไล่แล้วก็ยิงเขาตาย พวกเราก็บอกว่าไม่ออกจากบ้านดีกว่า ถ้าออกจากบ้านแล้วไม่รู้จะได้กลับมาหรือเปล่า ใช่ เพราะเวลานี้เป็นเวลาที่ความปลอดภัยน้อยที่สุดแล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ย ส่วนในพระวรสารนั้นเราก็เห็นพระเยซูเจ้า ทิ้งโดยคนอยู่ใน นาซาเรต คือที่นาซาเรตนั้นพระเยซูเจ้ากลับไป แล้วก็ ไปเทศสอนสอนก็ไม่ได้ไม่มีใครอยากฟัง แล้วก็ ยังมีการ เยาะเย้ยถากถางซะอีกว่าเนี่ย คนคนนี้แค่ลูกช่างไม้แม่เขาก็ชื่อมารีพี่ชายน้องชายคือญาติพี่น้องเขาก็ชื่อนั้นชื่อนี้ ชื่อรู้หมด คนเหล่านี้รู้สึกสะดุดใจและไม่ยอมรับพระองค์ พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่าประกาศก จะถูกเหยียดหยามในหมู่บ้านของตน แทนที่จะเห็นพระองค์ ว่าพระองค์ทำอัศจรรย์ได้เนี่ยโอ้ยชอบ แล้วก็จะเชิญพระองค์เข้าบ้านเปล่าเลยมาชี้หน้าช็อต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  คนคนนี้ทำให้หมู่บ้านนั้นด่างพร้อย คิดดูที่นะ บางที เมื่อคนคนหนึ่งเนี่ยปิดใจแล้วเนี่ยจะมองอะไรไม่เห็นเลย พระเยซูเจ้าจะเทศเขาก็ไม่ได้ยิน พระองค์จะทำพระองค์ทำอัศจรรย์ตาเขาก็ไม่เห็น สิ่งนี้ก็คือ เป็นความหายนะที่ยิ่งใหญ่พี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเราไป วัดไปวา แล้วก็มติคนนักเทศเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แหม พูดไม่ดีหรืออะไรต่างๆเนี่ย เราเปิดใจที่จะรับหรือเปล่าล่ะ หรือว่าไปวัดมาแล้วก็มีแต่เรื่องมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณพ่อเทศอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดี ถ้าเราเปิดใจรับ เรานั่นแหละต้องมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้คุณพ่อนั้นนะ ได้เทศ ได้ดี เพราะทุกครั้งที่เทศนั้นมันมีความหมายสำหรับคนที่ฟังด้วยและคนที่ฟัง ถ้าร่วมมือกับคุณพ่อ คือเปิดใจรับ และร่วมมือกับคุณพ่อในการที่จะนำพระวาจาของพระเป็นเจ้าไปปฏิบัติ เพราะคุณพ่อที่เทศก็ต้องนำพระวาจาของพระเป็นเจ้าปฏิบัติ แล้วก็ชาวบ้านก็จะนำพระวาจาของพระเป็นเจ้าไปถือไปกระทำสิ่งที่พระคัมภีร์พูดแต่ละอาทิตย์ นี่ต่างหากที่ทำให้เรา เวลาที่ ฟังคนเจอใครคนหนึ่งเตือนเนี่ย ก็จะเป็น ญาติโยมหรือจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือใครในครอบครัวเราเนี่ยเราจะไปถือว่าโอ้ยคนในครอบครัวเราไม่ฟังหรอกแต่คนอื่นมาเตือนแล้วจะฟัง หรือว่าบางทีบางคนก็บอกพระเจ้าวัดของเราเนี่ยพูดไปเถอะเราไม่ฟังหรอกถ้าคุณพ่อองค์อื่นมาจากที่อื่นก็จะฟัง หรือบางทีก็บอกว่าคุณพ่อถ้าเทศชมบ่อยๆเนี่ยชอบ แต่ถ้าเทศติเตียนหน่อยแหมไม่อยากจะไปวัดเลยอย่างนี้เราก็ต้องดูเอาเองว่า พระเยซูเจ้า จะเป็น บุคคลเดียวกัน กับ ที่นาซาเรต หรือ จะเป็นบุคคลที่ พวกเราคิดว่า เราสามารถที่จะติดตามพระองค์ แม้ใครจะเทศอย่างไร แต่เรารู้จักพระเป็นเจ้าแล้วรู้จักพระเยซูเจ้าแล้วเราก็จะติดตามพระองค์ ต่อไปเรื่อยๆในชีวิตของเรา คุณพ่อเจ้าวัดองค์หนึ่งจะผ่านไป ย้ายไปทุก5 ปี คนใหม่มาแล้วก็ร่วมมือกับท่าน แล้วเราก็จะอ่านพระวาจาของพระเป็นเจ้าทุกวัน ทำให้เราได้รู้จักพระเยซูเจ้ามากขึ้น พี่น้องครับความเชื่อนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ไม่ได้มาง่ายๆหรอกครับถ้าพระเป็นเจ้าไม่ให้ก็ไม่ได้ ถ้าเราไม่ร่วมมือกับพระองค์ความเชื่อของเราก็ไม่เติบโต อาจจะแคระลงทุกวันด้วยซ้ำไป ถ้าเราถือว่า พระวาจาของพระองค์ไม่มีคุณค่า มันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเราและครอบครัว แต่ถ้าหากว่าเป็นพระวาจาของพระเป็นเจ้า มีคุณค่าขอให้พี่น้องได้เปิดอ่านทุกๆวันนะครับเพราะพระเป็นเจ้าอยากพูดกับลูกของพระองค์ทุกวันเหมือนกัน สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng